เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์และพระเครื่อง กับ Face of Universe ตะกรุดโสฬสมหามงคล อาจารย์แปลกร้อยบาง อาจารย์แปลกร้อยบาง ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนมาจากสายสำนักวัดสะพานสูง โดยมีอาจารย์คือ หลวงปู่กิน เป็นผู้ถ่ายทอดให้ความรู้ จนแก่กล้าวิชา อักขระเลขยันต์ที่ลงไว้ในตะกรุดเป็นยันต์โสฬสมหามงคล ดังเช่น ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม และตะกรุดหลวงปู่กินทุกประการ ลักษณะที่แตกต่างในการสร้างตะกรุดของอาจารย์แปลกคือ ท่านจะทุบโลหะแล้วรีดค่อนข้างหนากว่าตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยม และหลวงปู่กิน มีขนาดหนาบาง1เท่าตัว หรือ2เท่าตัวเลยทีเดียว ลักษณะม้วนตะกรุดจะม้วนให้มีรู ตะกรุดกว้างใหญ่กว่า มองเห็นได้ชัดเจน ส่วนการลงรักถักเชือกที่พบเห็นส่วนใหญ่จะถักขึ้นทางขวามือ เช่นเดียวกับหลวงปู่เอี่ยมทุกประการ มีทั้งพอกผงและไม่พอก เชือกที่ใช้ถักมีทั้งด้ายสายสิญจน์และเชือกปอแบบเส้นใหญ่ ตะกรุดของท่านอาจารย์แปลกเป็นเครื่องรางที่นำมาใช้ติดตัวแทนอาจารย์ท่านสำนักอื่นในวัดสะพานสูงได้เลย มีเอกลักษณ์ที่แน่นอน ดูง่าย พุทธคุณครบเครื่อง เรียกได้ว่าครอบจักรวาล อาจารย์แปลกร้อยบาง เดิมทีท่านบวชที่ไหนไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่ต่อมาท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดท่าเกวียน ตำบลคลองข่อย อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมาอยู่ที่วัดนี้เป็นเพียงพระลูกวัดธรรมดา ท่านเป็นพระที่มีวิชาพอสมควร ถือได้ว่าเป็นผู้มีอาคมแก่กล้าอีกท่านหนึ่ง เมื่อสมภารวัดมรณภาพลงในขณะนั้น เห็นแต่จะมีอาจารย์แปลกองค์เดียวเท่านั้นที่มีอาวุโส วัยวุฒิ คุณวุฒิ วิชาอาคมก็แก่กล้า สามารถที่จะปกครองวัดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าท่านไม่ใช่ผู้ที่มีแหล่งกำเนิดณที่นั่น จึงได้รับการต่อต้านจากผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นั้น ไม่ให้ขึ้นครองวัด ด้วยเหตุดังกล่าว ท่านจึงย้ายไปจำวัดอยู่ที่ย่านคลองสอง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน โดยสมัยนั้นมีสภาพทุรกันดารเป็นวัดเล็กๆ มีพระจำพรรษาน้อยองค์ เหตุที่อาจารย์แปลกต้องสึกจากสงฆ์เกิดจากสมภารในสมัยนั้นนำสิ่งของมีค่าของวัดไปขายนำเงินมาใช้ส่วนตัว อาจารย์แปลกท่านเห็นเป็นสิ่งไม่ควรอย่างยิ่ง จึงลุกคัดค้าน เพราะท่านถือว่า ของในวัดทุกชิ้นเป็นสมบัติของสงฆ์มิใช่ขององค์ใดองค์หนึ่ง จนสร้างความไม่พอใจให้แก่สมภารถึงกับออกปากไล่ ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ออกไป เมื่อท่านได้ยินคำหยามเช่นนั้น ท่านก็คิดว่า ถ้าอยู่ต่อไปคงจะทำอะไรไม่ได้ ท่านจึงตัดสินใจสึกออกมาสู่ทางโลก ผลปรากฏว่าสมภารวัดก็ทำความผิดจริง จึงต้องสึกออกไปรับโทษตามกฎบ้านเมือง ท่านอาจารย์แปลกเองมิได้กลับมาบวชอีก คงใช้ชีวิตอย่างสันโดษ อยู่แต่ในเรือประทุนลำน้อย ลอยลำไปตามลำน้ำคลอง ไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง ค่ำไหนนอนนั่น ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณหน้าวัด ที่เรือของท่านลอยผ่าน เรือของอาจารย์แปลกไม่มีไม้พาย มีแต่ไม้ไผ่ สำหรับไว้ใช้ปักหลักผูกเรือเท่านั้น ทำให้การมีชื่อเรียกของอาจารย์แปลกอีกอย่างหนึ่งว่า อาจารย์แปลกเรือลอย เหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ช่วงนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษา อยู่ดีๆ เรืออาจารย์แปลกก็มาจอดที่หน้าวัดสะพานสูง ทันทีที่อาจารย์แปลกถึงวัดก็เดินตรงเข้ามาที่กุฏิหลวงปู่กินทันที แล้วตรงเข้ามากราบหลวงปู่กิน อย่างนอบน้อม แล้วเอ่ยถามหลวงปู่กินว่า อาจารย์ลากเรือผมมาที่วัดทำไมครับ หลวงปู่กินท่านยิ้มแล้วตอบว่า น้ำปีนี้จะมีมาก อยากให้มาอยู่ที่วัดเสียด้วยกัน และเป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งในปีนั้นเอง เกิดมีน้ำมากจริงๆ เหตุการณ์ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าหลวงปู่กินท่านรับรู้ด้วยญาณก่อนแล้ว อาจารย์แปลกอยู่ที่วัดสะพานสูง ซึ่งสามารถกล่าวได้ว่าหลวงปู่กินกับอาจารย์แปลกสามารถสนทนากันได้อย่างผู้รู้ผู้ถึงไม่ต้องกล่าวสาธยายให้มากความ พูดกันง่ายๆคือ รู้เขารู้เรา รู้ระดับรู้ชั้น รู้วรรณะ วางตัวได้อย่างเหมาะเจาะเหมาะสม ไม่ก้าวล่วง ไม่เกินเลย มีแต่ความเคารพศรัทธาให้กันและกัน อาจารย์แปลกท่านจะให้ความเคารพหลวงปู่กินเป็นอาจารย์ ทั้งนี้ท่านจะเรียกหลวงปู่กินว่าท่านอาจารย์ทุกคำ จึงอาจพูดได้ว่าอาจารย์แปลกเป็นศิษย์ฆราวาสได้ร่ำเรียนวิชาการทำตะกรุดโสฬสมหามงคลจากหลวงปู่กินชนิดอย่างเต็มเปี่ยมในฐานะศิษย์สายตรง คนเดียวเท่านั้นที่เป็นฆราวาสและต้องถือเป็นฆราวาสจอมขมังเวทแห่งวัดสะพานสูงขนานแท้ นักเลงนักเล่นตะกรุดในยุคนั้นต่างแห่แหนเดินทางมาหาอาจารย์แปลกร้อยบาง เพื่อให้ช่วยจารตะกรุดโสฬสมหามงคล เพื่อไว้ป้องกันตัวและเพื่อความเป็นสิริมงคล ในบ้านปลายของอาจารย์แปลก ท่านได้ย้ายมาอยู่ที่ปากคลองบางซื่อ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตรงข้ามวัดแก้วฟ้า โดยการชักชวนจากจ่ายูน ลูกศิษย์ที่เป็นทหารเรือ ช่วยให้อาจารย์แปลกย้ายมาพำนัก เป็นลักษณะกึ่งถาวร เพื่อให้ทำพิธีไหว้ครูและลงกระหม่อมเพื่อเป็นสิริมงคล ต่อมามีลูกศิษย์มอบที่ดินให้ท่านใช้ปลูกเป็นบ้าน ย้ายจากที่อยู่เดิม มาอยู่ที่ไกลๆวัดประดู่ธรรมาธิปัตย์และได้สิ้นบุญณที่แห่งนั้น โดยท่านเสียชีวิตเมื่อปีพุทธศักราช 2509 อายุประมาณ 80 ปีเศษ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปครับ